ใส่ละ
ฮะ
ใส่ มันครบไหม
ใส่
จะใส่หน้ากากไหม
อ่ะใส่ช่องลมไหม
ใส่ช่องลมเอาหินเอาบล็อกลมบล็อกอะไรนะ
อ่ะช่องลมไหน ใส่ช่องลมพอให้มันทึบลงไปให้มันมีระบายหน่อย
เร็วเร็วมากวงกบมาละ
มันกดมันต้องตั้งอ่ามันมันต้องอันนี้
จำเป็นไม่เข้ากันเลย ไอ้ เสียงนักนักว่ะ มันจำเป็นนี่มันตัดได้ฮะโอ้โหมันมามันตัดทีหลังตัดได้ตัดได้ อันนี้แต่นี่นะ
ขึ้นมา
อันนี้
ขึ้นไปสิ ตามขึ้นไป
แล้วแล้วก็ลองลองดูนะข้างล่างเดี๋ยวพี่ก็ยังนึกภาพไม่ออกพี่เจ้าจะขึ้นจะไหนวะ
พี่ท้องจะขึ้น
เข้า
คนนี่หันมาทางนี้เฉียงไปทางนี้มุ่งเสาหรือมุ่งไปตะวันตก
ขึ้นแนวนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นเฉียง งงไหมปะมีบอลซานเพิ่นยืนอยู่นี่เสาเสาดิสี่ไปทาง ทิศตะวันตก
ข้างหลังที่ตัวยืนเป็นตะวันตกเขาบอกเขาเลยเออข้างหลังมันยืนเป็นตะวันตกของตัว
เออทางเฉียง อืมที่จะไม่ตกไปทางพูด
ข้างหลังตัวน่ะ
พี่บอลไปยืนอยู่ข้างหน้าทั้งนี้ ข้างหน้าทั้งนี้เป็นทิศตะวันตกเนี่ย
ก็เพ่ไหน
เสาบ้านเป็นทิศตะวันตกไปทางพูด ต้นไม้ต้น
โอ้โหมาได้เขียนนะ
ทิศตะวันออกอยู่ใส่ ต้องขึ้นทาง นี่ตะเวนอยู่
จากเรียบแล้วก็ไป อันนี้ธรรมดา
สยาม
บ้านได้ฉาบนอกฉาบในเลยนะ แขวนนอกแขวนในนะ ระเบียงเนี่ยก็แขวน ซิงค์
สองหลุมก็ประมาณ
ซิงค์สองอันสองหลุม เมตรยี่สิบอันประมาณเนาะ นี่คือซิงค์ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส
อือฮึ ไม่ต้องห่วงหรอกลมเดี๋ยวหนูมีไอ้นั่นที่ไอ้ตัวดูดที่มันโผล่ไปทางเนี้ยอ่า
อ่าฮะอ่าฮะ ก็เป็นเมตรยี่สิบลองดูนะ เมตรยี่สิบแต่พอซิงค์ ตั้งซิงค์ซิงค์ตัวนี้ อ่าพูดถึงว่าอย่างนั้นเราเราก็ซิงค์ซิงค์ล้างจาน เอาชิดนี่เลยเอาเอาชิดนี้เต็มนี่เลยซิงค์สองช่องเหรอเอาเข้ามาเต็มนี่เลยแล้วก็ส่วนที่เหลือถ้าเลยจากซิงค์ไป
เต็ม อืม ใช่ แค่เอาแค่ถึงตรงนี้ก็พอ
สมมติตีไว้ห้าสิบเซน
อืม
ตีไปห้าสิบนะที่เหลือจากนี้ไปก็จะเป็น เคาน์เตอร์บาร์ บาร์วางแก๊สวางอะไร
อืม อ่ะ
โอเค
มันจะได้เท่าไหร่ตรงนี้พอไหมตรงนี้ไอ้ ตู้เย็นหนูพอไหม
ห้าสิบเซนเอาห้าสิบ ออกมาห้าสิบห้าสิบนี่ก็นี่ได้อยู่เตาแก๊ส ประมาณห้าสิบเซน
โอ้ยเหลือ เหลือเลย
จากนี่
เหลือจากตรงนี้มาเตาตู้เย็นหนู
เจ็ดสิบ
ตู้เย็นหนูได้ใช่ไหม
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
ตู้เย็นยาวเท่าไหร่วะ
โอ้ตู้เย็นถ้ามันไม่ได้ก็ข้างนอกก็มีที่ให้วาง
ตั้งข้างนอกก็ได้หกสิบเจ็ดสิบก็
เออ
ไม่ตู้เย็นนะถ้าวางห่างวางห่างหน่อยก็ได้นี่แต่กระจกมันเลื่อนมามันไม่ถึงอยู่แล้วไง
ดู
อ๋อ
อันอันนี้กระจกมันจะเลื่อน
หลังหน่อยคือเปิดประตูมามันก็จะอยู่หลังตู้เย็นพอดี ใช่ปะล่ะ
มันจะขวางทางออกนี่ไง
ข้างน่ะ เพราะมันเป็นประตูเลื่อนอ่ะอันนั้นนี่นี่มีปัญหา